ทีวีดาวเทียม ซี แซด Vision ข่าวไทยไลฟ์ออนไลน์ ข่าวนำสมัย จริงใจ ใกล้ชิด มิตรมวลชน
สวัสดีครับ เจอกันอีกเช่นเคยกับผมบกสุริยาทีวีดาวเทียม สี่สิบสาม ซี แซด Vision ข่าวไทยไร้ออนไลน์นำสมัย ในบรรยากาศสบายๆกับข่าวยามเย็นประจำวันนี้ ซึ่งมีประเด็นข่าวต่างๆมาให้รับชม เดี๋ยวเราไปติดตามข่าวกันเลยครับ
ผู้ว่าราชการจังหวัดระยอง นำจุดเทียนถวายพระพรชัยมงคล พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสวันมหามงคล วันเฉลิมพระชนมพรรษา หกสิบแปด พรรษา ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เมื่อเวลา สิบแปด นาฬิกาของวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่สนามสวนศรีเมือง อำเภอเมือง จังหวัดระยอง
เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา วันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ข้าพระพุทธเจ้า นายสุรศักดิ์เจริญสิริโชติ ผู้ว่าราชการจังหวัดระยอง พร้อมด้วย ประธานแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดระยอง ข้าราชการพลเรือน ตุลาการ อัยการ ทหาร ตำรวจ พนักงานรัฐวิสาหกิจ สถาบันการศึกษา สมาชิกองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น สมาชิกสมาคมแม่บ้านมหาดไทย เหล่ากาชาดจังหวัดระยอง พ่อค้าคหบดี และพสกนิกรชาวไทยทุกหมู่เหล่าที่มาชุมนุมพร้อมเพรียงกันอยู่ณที่นี้ ต่างมีความปลาบปลื้มปิติโสมนัสเป็นล้นพ้น ที่ได้มาร่วมกันแสดงความจงรักภักดี และสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ในวันนี้ นับแต่ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท เสด็จเถลิงถวัลยราชสมบัติ เป็นพระมหากษัตริย์ แห่งพระมหาจักรีบรมราชวงศ์ ปวงข้าพระพุทธเจ้าต่างประจักษ์ซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณ ที่ทรงบำเพ็ญพระราชกรณียกิจนานับประการ เพื่อปัดเป่าทุกข์ร้อนแก่พสกนิกร ใต้ร่มพระบรมโพธิสมภาร
นายสุรศักดิ์เจริญสิริโชติ ผู้ว่าราชการจังหวัดระยอง เป็นประธานนำข้าราชการและพสกนิกรชาวจังหวัดระยองทุกหมู่เหล่า ประกอบพิธีถวายเครื่องราชสักการะ พานพุ่มเงิน ทอง และพิธีจุดเทียนถวายพระพรชัยมงคล พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา หกสิบแปด พรรษา ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์ของพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ทั้งนี้ผู้ว่าราชการจังหวัดระยอง ได้กล่าวอาศิรวาทะถวายราชสดุดี เฉลิมพระเกียรติ และกล่าวนำถวายพระพรชัยมงคล พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว และร่วมกันร้องเพลงสรรเสริญพระบารมี เพลงสดุดีจอมราชา และกล่าวทรงพระเจริญสามครั้ง ดังกึกก้องไปทั่วบริเวณสวนศรีเมือง
การนำขยะไปเป็นเชื้อเพลิงในการผลิตพลังงาน เป็นหนึ่งในแนวคิดของการบริหารจัดการขยะที่สอดคล้องกับสภาพการปัจจุบัน โดยข้อมูลจากกรมควบคุมมลพิษพบว่าปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ประเทศไทยมีปริมาณขยะชุมชนที่เกิดขึ้นประมาณ เจ็ดหมื่นหกพันห้าร้อยยี่สิบเก้า ตันต่อวัน ซึ่งมีปริมาณเพิ่มขึ้นกว่าปีที่ผ่านมา การนำขยะมาผลิตเป็นพลังงานจำเป็นต้องใช้เทคโนโลยีเข้ามาช่วยในกระบวนการผลิตเพื่อลดปัญหาด้านสิ่งแวดล้อมนอกจากจะเป็นการกำจัดขยะอย่างถูกต้องและมีประสิทธิภาพ ซึ่งจะส่งผลให้ปริมาณขยะลดลงแล้ว ยังมีส่วนช่วยเสริมความมั่นคงทางพลังงานให้กับประเทศด้วย สำหรับเทคโนโลยีการนำขยะมาผลิตเป็นพลังงานที่ใช้กันอยู่มีหลายรูปแบบ เช่น เทคโนโลยีเตาเผาขยะ เทคโนโลยีก๊าซชีวภาพจากหลุมฝังกลบขยะ เทคโนโลยีผลิตเชื้อเพลิงขยะหรือ อาร์ ดี เอฟ เทคโนโลยีการผลิตก๊าซเชื้อเพลิงจากขยะ เทคโนโลยีการย่อยสลายแบบไม่ใช้ออกซิเจน และเทคโนโลยีการแปรรูปขยะพลาสติกเป็นน้ำมันเชื้อเพลิง หนึ่ง เทคโนโลยีเตาเผาขยะ เป็นการนำขยะมาเผาในเตาที่ออกแบบเป็นพิเศษ โดยนำความร้อนที่ได้จากการเผาขยะไปต้มน้ำเพื่อผลิตไอน้ำ และส่งไอน้ำที่มีแรงดันนั้นไปหมุนกังหันเพื่อผลิตกระแสไฟฟ้า ก๊าซและเขม่าที่เกิดจากการเผาไหม้จะมีระบบควบคุมและกำจัดตามที่กฎหมายกำหนดเพื่อไม่ให้เกิดมลพิษต่อสิ่งแวดล้อม ส่วนเถ้าซึ่งเหลือจากการเผาไหม้จะถูกกำจัดโดยการนำไปฝังกลบหรือแปรรูปไปเป็นวัตถุดิบ เช่น นำไปผลิตเป็นวัสดุสำหรับพื้นถนนเป็นต้น สอง เทคโนโลยีก๊าซชีวภาพจากหลุมฝังกลบขยะ อาศัยปฏิกิริยาการย่อยสลายทางชีวเคมีของขยะมูลฝอยในบริเวณหลุมฝังกลบทำให้เกิดก๊าซหลายชนิด จากนั้นแยกเอาก๊าซมีเทนนำไปเป็นเชื้อเพลิงในการผลิตกระแสไฟฟ้า สาม เทคโนโลยีผลิตเชื้อเพลิงขยะหรือ อาร์ ดี เอฟ เป็นการนำขยะมูลฝอยชุมชนมาผ่านกระบวนการทางกายภาพ อาทิ การคัดแยก การลดขนาด และการลดความชื้น เป็นต้น เพื่อให้ได้วัสดุที่มีค่าความร้อน ขนาด และคุณลักษณะตามวัตถุประสงค์ของการใช้งาน เช่น เป็นแท่ง ก้อนกลม ลูกบาศก์ หรือเม็ด เป็นต้น ให้สะดวกต่อการขนส่ง และเหมาะสมในการนำไปใช้เป็นเชื้อเพลิงในภาคอุตสาหกรรม ชุมชน รวมถึงไปใช้ในการผลิตไฟฟ้า เชื้อเพลิงขยะหรือ อาร์ ดี เอฟ นอกจากจะนำมาใช้ประโยชน์ในรูปของพลังงานความร้อน และพลังงานไฟฟ้าแล้ว ยังสามารถนำไปใช้เผาร่วมกับถ่านหินในเตาเผารูปแบบที่เหมาะสม เพื่อลดปริมาณการใช้ถ่านหินในอุตสาหกรรมบางประเภท เช่น การผลิตปูนซีเมนต์ สี่ เทคโนโลยีการผลิตก๊าซเชื้อเพลิงจากขยะ เป็นกระบวนการที่ทำให้ขยะมูลฝอยเป็นก๊าซภายในถังปฏิกรณ์โดยการเปลี่ยนแปลงสารประกอบคาร์บอนในขยะด้วยการเผาไหม้แบบจำกัดปริมาณออกซิเจนทำให้การสันดาปไม่สมบูรณ์ เกิดเป็นก๊าซเชื้อเพลิงที่มีองค์ประกอบคือคาร์บอนมอนอกไซด์ ไฮโดรเจน และมีเทน เรียกว่าซินแก๊ส และส่งก๊าซที่ได้ไปเป็นเชื้อเพลิงในการผลิตกระแสไฟฟ้า ห้า เทคโนโลยีการย่อยสลายแบบไม่ใช้ออกซิเจน เป็นการนำขยะประเภทเศษอาหาร พืช ผัก ผลไม้ที่เหลือทิ้งไปหมักในบ่อหมักระบบปิดจนเกิดเป็นก๊าซชีวภาพ ได้แก่ก๊าซมีเทน จากนั้นนำก๊าซมีเทนที่ได้ไปเป็นเชื้อเพลิงในการผลิตกระแสไฟฟ้า หก เทคโนโลยีการแปรรูปขยะพลาสติกเป็นน้ำมันเชื้อเพลิง เป็นการเปลี่ยนขยะพลาสติกให้เป็นน้ำมันโดยวิธีการเผาแบบไพโรไลซิส มีการควบคุมอุณหภูมิและความดัน รวมถึงใช้ตัวเร่งปฏิกิริยาจนทำให้เกิดการสลายโครงสร้างของพลาสติก จนออกมาเป็นเชื้อเพลิงเหลว แล้วนำไปผ่านกระบวนการแยกเพื่อเป็นเชื้อเพลิงในการผลิตไฟฟ้า หรือจำหน่ายในเชิงพาณิชย์ได้ การบริหารจัดการขยะมูลฝอย โดยการแปรรูปให้เป็นพลังงานไฟฟ้า นับเป็นการบริหารจัดการขยะที่มีประสิทธิภาพ ช่วยเพิ่มมูลค่าให้แก่ขยะ ช่วยสร้างมูลค่าทางเศรษฐกิจ รวมทั้งเสริมความมั่นคงทางพลังงานให้แก่ประเทศ และที่สำคัญยังช่วยลดปัญหาสิ่งแวดล้อมด้วย
นายปิยะ ปิตุเตชะ นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดระยอง พร้อมด้วยคณะผู้บริหาร สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดระยอง ข้าราชการ พนักงานสังกัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดระยอง ภาครัฐ ภาคเอกชน แขกผู้มีเกียรติ คณะครูและนักเรียน โรงเรียนมาบยางพรวิทยาคม ร่วมกันทำพิธีเปิดกรวยกระทงดอกไม้ธูปเทียนแพ ถวายราชสักการะ เบื้องหน้าพระฉายาลักษณ์ เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสินธร มหาวชิราลงกรณ พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว วันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ตั้งแต่เวลา เก้านาฬิกา หลังจากเสร็จสิ้นพิธีจึงได้ร่วมกันทำกิจกรรมดำนาปลูกข้าว ในแปลงนาภายในศูนย์บริการการพัฒนาปลวกแดงตามพระราชดำริ จังหวัดระยอง เพื่อเป็นการดำเนินการตามแนวทางปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของรัชกาลที่ เก้า ที่ทรงพระราชทานแนวทางการพัฒนาไว้ สี่ ประการคือ หนึ่ง ให้พัฒนาการเกษตร สอง ให้มีศูนย์ปฏิบัติด้านการประกอบอาชีพ สาม ให้จัดเป็นศูนย์กลางส่งเสริมการเลี้ยงปศุสัตว์ สี่ ให้มีศูนย์พัฒนาการเกษตรเป็นที่ศึกษาและเยี่ยมชม ซึ่งเนื่องด้วยวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้า ห้าร้อยหกสิบสาม เป็นวันคล้ายวันพระราชสมภพของพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรามาธิบดีศรีสินธร มหาวชิราลงกรณ พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ซึ่งได้ทรงมีพระปฐมบรมราชโองการไว้ว่า เราจะสืบสาน รักษาและต่อยอด และครองแผ่นดินโดยธรรม เพื่อประโยชน์สุขแห่งอาณาราษฎรตลอดไป องค์การบริหารส่วนจังหวัดระยอง จะดำเนินการตามรอยพระยุคลบาท สืบสานพระราชปณิธาน พัฒนาศูนย์บริการการพัฒนาปลวกแดง ตามพระราชดำริจังหวัดระยอง ที่ทรงพระราชทานไว้แห่งนี้ ให้บังเกิดผลเป็นรูปธรรม เพื่อสร้างประโยชน์ให้กับอาณาราษฎรได้อย่างยั่งยืนตลอดไป
กิจกรรมประชารัฐร่วมใจส่งเสริมตลาดของดีเมืองระยอง เมื่อเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาของวันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นายปิยะปิตุเตชะ นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดระยองมอบหมายให้ นายมนตรีชัยชนะวิบูลย์วัฒน์ที่ปรึกษานายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดระยอง เข้าร่วมพิธีเปิดงาน กิจกรรมประชารัฐร่วมใจส่งเสริมตลาดของดีเมืองระยอง โดยมีนายสุรศักดิ์เจริญสิริโชติ ผู้ว่าราชการจังหวัดระยอง เป็นประธานในพิธี พร้อมด้วยนางวราพรเจริญสิริโชติ นายกเหล่ากาชาดจังหวัดระยอง เข้าร่วมพิธีเปิดในครั้งนี้ด้วย และมีนายพิษนันทะภูลพิพัฒน์พัฒนาการจังหวัดระยองเป็นผู้กล่าวรายงาน จากนั้นนายสุรศักดิ์เจริญสิริโชตินำคณะผู้มีเกียรติเดินเยี่ยมชมงานประชารัฐร่วมใจส่งเสริมตลาดของดีเมืองระยอง ร่วมชิม ร่วมช็อปสินค้าโอท็อปของผู้ประกอบการ และสินค้ากลุ่มสัมมาชีพ เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจ วัตถุประสงค์ในการจัดงาน เพื่อช่วยส่งเสริมช่องทางการตลาดของดีเมืองระยอง กระตุ้นเศรษฐกิจสร้างรายได้ให้แก่ชุมชน และส่งเสริมการท่องเที่ยวในจังหวัดระยอง ดึงดูดนักท่องเที่ยวเข้ามาในพื้นที่จังหวัดระยอง กิจกรรมนี้จัดขึ้นโดยผู้ว่าราชการจังหวัดระยองและสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดระยอง ใช้งบประมาณพัฒนาจังหวัดระยองปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม วงเงิน สอง ล้านบาท โดยมีกลุ่มสัมมาชีพชุมชน เกษตรกรและกลุ่มผู้ผลิต ผู้ประกอบการโอท็อปจำนวน หนึ่งร้อย บูธจากจังหวัดระยอง และทุกภาคของประเทศ โดยจัดขึ้นระหว่างวันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึงวันที่ สอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ณ ศูนย์การค้าเซ็นทรัลพลาซ่าระยอง อำเภอเมืองระยอง จังหวัดระยอง ภายในงานมีผู้จัดการบริษัทประชารัฐรักสามัคคีระยอง จำกัด ผู้จัดการทั่วไปศูนย์การค้าเซ็นทรัลพลาซ่าระยอง หัวหน้าสำนักงานจังหวัดระยอง นายอำเภอเมืองระยอง นายอำเภอบ้านค่าย ท้องถิ่นจังหวัดระยอง พาณิชย์จังหวัดระยอง ท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดระยอง เกษตรและสหกรณ์จังหวัดระยอง ผู้แทนอุตสาหกรรมจังหวัดระยอง ผู้แทนสภาอุตสาหกรรมจังหวัดระยอง ผู้แทนหอการค้าจังหวัดระยอง ผู้แทนสมาคมส่งเสริมธุรกิจการท่องเที่ยวจังหวัดระยอง คณะสื่อมวลชน และประชาชนเข้าร่วมจำนวนกว่า ห้าร้อย คน ที่ศูนย์การค้าเซ็นทรัลพลาซ่าจังหวัดระยอง
กิจกรรมอาสาพระราชทาน เราทำความดีเพื่อชาติ ศาสน์ กษัตริย์ เฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสินธร มหาวชิราลงกรณ พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา หกสิบแปด พรรษา ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นายปราโมท ฉันทมิตร นายกองค์การบริหารส่วนตำบลหนองละลอก ร่วมกับคณะผู้บริหาร สมาชิกสภา ผู้นำชุมชน อาสาสมัครพระราชทาน เจ้าหน้าที่ พนักงาน อบต.หนองละลอก จัดกิจกรรมอาสาพระราชทาน เราทำความดีเพื่อชาติ ศาสน์ กษัตริย์ โดยมีนายดารนัย ยี่ผู้ นายอำเภอบ้านค่าย เป็นประธานในพิธีเปิดกิจกรรมอาสาพระราชทาน ปลูกต้นไม้ทองอุไร เพื่อเฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสินธร มหาวชิราลงกรณ พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา หกสิบแปด พรรษา ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ภายใต้โครงการปลูกต้นไม้ทองอุไร เพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวในพื้นที่และจังหวัดระยอง บรรยากาศภายในงานมีกลุ่มโรงงานอุตสาหกรรมให้การสนับสนุนเข้าร่วมงานกันอย่างคึกคัก ณ บริเวณที่สาธารณะข้างโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านตัวอย่าง หมู่ที่ เก้า และเลียบคลองชลประทาน บ้านหนองตาเสี่ยง หมู่ที่ หก ตำบลหนองละลอก อำเภอบ้านค่าย จังหวัดระยอง
วันนี้ได้รับความร่วมมือจาก ท่านนายอำเภอบ้านค่ายมาเป็นประธานในพิธี และก็ ฝ่ายท้องที่ท้องถิ่นร่วมกันนะครับจิตอาสาทั้งอำเภอบ้านค่าย ร่วมด้วยช่วยกันนะครับ จนประสบผลสำเร็จหลังจากนี้นะครับ ทางหมู่บ้านหมู่เก้าและก็ทางองค์การบริหารส่วนตำบลหนองลอกก็จะได้ได้ร่วม ดูแลนะครับ ให้ต้นไม้เนี่ยเจริญงอกงาม และก็เป็นทุ่งสีทองในอนาคตเผื่อ มีท่านใดนะครับ เดินทางผ่านไปมานะครับ ในสิ่งต่างๆ ในเป็นแลนด์มาร์คของอำเภอบ้านค่ายนะครับ องค์หลวงปู่ทิมองค์ใหญ่หรือว่า สวนสุพัฒนาแลนด์หรือว่าสมเด็จพระเจ้าศาลสมเด็จพระเจ้าตากสินก็ดีนะครับ ถ้าผ่านไปมานะฮะก็คงจะได้เห็น ความงดงามในอนาคตเพื่อให้เป็น สิ่งที่ เห็นแล้วสะดุดตานะครับ
วันนี้ก็ ชื่นใจครับเพราะว่าพื้นที่ตรงนี้ก่อนนั้นไม่มีการทำอะไรนะครับ ก็ เราในฐานะผู้นำก็มีความเห็นกันว่าควรจะปรับปรุงเป็นสถานที่ท่องเที่ยวแหล่งใหม่ของอำเภอบ้านค่ายนะครับก็มีแนวความคิดว่าเราควรจะปลูกต้นทองอุไรครับซึ่งเป็นพันไม้มงคลครับตอนนี้พื้นที่ทั้งหมดห้าสิบหกไร่เนี่ยวันนี้ถือว่าเป็นการปลูกที่ครบแล้วครับเพราะว่าเป็นครั้งที่สองนะครับก็ต้องขอบคุณหลายๆฝ่ายครับที่ ช่วยกันนะครับโดยเฉพาะฝ่ายสื่อมวลชนฝ่ายปกครองฝ่ายบริหารขอบคุณเพื่อนสมาชิกทุกท่านพี่น้องชาวหมู่เก้าทุกท่านนะครับที่ เล็งเห็นถึงความสำคัญของพันไม้นะครับซึ่งอนาคตนั้นก็น่าจะเป็นแลนด์มาร์ค แหล่งท่องเที่ยวแห่งใหม่ของตำบลหนองละลอกนะครับขอบคุณท่านนายกอีกครั้งครับขอบคุณครับ
วันนี้เรามาเพิ่มพื้นที่สีเขียวนะในพื้นที่ของของหมู่เก้าหนองหนองละลอกเนี่ยก็ มาปลูกต้นเอ่อต้นทองอุไรด้วยกันนะครับผมก็มีพนักงานที่มาร่วมก็ประมาณสักยี่สิบกว่าคนนะในกลุ่มของ ดับเบิลยู พี ซี นะครับ ก็ไม่มีวันนี้ก็จะฝากบอกว่าเราเพิ่ม ทำความดีเพื่อเพื่อในหลวงของเรานะครับขอบคุณมากครับ
สวัสดีค่ะ พวกเรานะคะเป็นตัวแทนจากบริษัทสยามลวดเหล็กอุตสาหกรรมจำกัดนะคะ แล้วก็บริษัท ที เอส เอ็น วาย ค่ะ วันนี้เราก็ได้มีโอกาสนะคะมาร่วมปลูกต้นไม้ แล้วก็ได้มีการนำอาหารอ่าเป็นน้ำนะคะ เครื่องดื่มมาให้กับทางที่ อ่าผู้ร่วมปลูกต้นไม้กับเราด้วย ถ้าเกิดว่าทางชุมชนนะคะ หรือว่าทางหน่วยงานท่านใดนะคะ ที่ต้องการให้ทางบริษัทเรานะคะ บริษัทสยามลวดเหล็กอุตสาหกรรม แล้วก็บริษัท ที เอส เอ็น วาย นะคะ เข้าร่วมนะคะ กิจกรรมก็สามารถที่จะติดต่อมาได้เลยค่ะ ทางเรานะคะยินดีที่แล้วก็รู้สึกเป็นเกียรติที่ได้เข้ามาร่วมช่วยกิจกรรมในครั้งนี้นะคะ แล้วก็ครั้งถัดๆไปด้วยค่ะ
เมื่อเวลา สิบนาฬิกาของวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เจ้าหน้าที่ตำรวจชุดจิตอาสา จากสถานีตำรวจภูธรอรัญญประเทศ สถานีตำรวจภูธรวัฒนานคร สถานีตำรวจภูธรหนองหมากฝ้าย และสถานีตำรวจภูธรคลองน้ำใส พร้อมด้วยกำนันธงรบบานเย็น กำนันตำบลคลองน้ำใส กรรมการตำรวจสถานีตำรวจภูธรคลองน้ำใส ออกบริการตัดผมให้กับนักเรียน โรงเรียนนิคมสงเคราะห์สอง อำเภออรัญญประเทศ จังหวัดสระแก้ว ตามโครงการ Police Barber Delivery โดยมีนายบุญมารอดประเสริฐ ผู้อำนวยการโรงเรียนนิคมสงเคราะห์สอง ให้การต้อนรับวัตถุประสงค์ในโครงการเพื่อลดภาระค่าใช้จ่ายให้กับผู้ปกครอง และเว้นระยะห่างทางสังคม ไม่ให้แออัดในร้านบริการตัดผม เพื่อป้องกันโรคระบาดโควิด สิบเก้า
ผมในนามตัวแทนของโรงเรียนนิคมสงเคราะห์สองนะครับนะ ก็ขอขอบคุณนะครับทางสถานีตำรวจอรัญญประเทศนะครับ สถานีตำรวจคลองไส นะครับที่ ให้ความอนุเคราะห์นะครับในโครงการจิตอาสาครับ ได้มาทำการตัดผมให้กับเด็กนักเรียนของเรานะครับซึ่ง เป็นโครงการที่มีประโยชน์อย่างยิ่งครับเพราะว่า เด็กเรียนของเรานั้นฐานะค่อนข้างยากจนนะครับแล้วก็ จะมีปัญหานะครับเกี่ยวกับเรื่องของสภาวะทางด้านเศรษฐกิจในช่วงยุคโควิดแบบนี้นะครับซึ่งโครงการนี้ทำให้เด็กเรียนของเรานั้นนะครับ ได้รับความสะดวกนะครับทางด้าน การตัดผมนะครับช่วยผู้ปกครองประหยัดค่าใช้จ่ายแล้วก็ ยังทำให้เด็กเรียนนะครับมีความปลอดภัย นะครับในเรื่องของการรักษาความสะอาดนะครับซึ่ง ในส่วนนี้ก็ขอให้นะครับทาง ทางสถานีนะครับอรัญประเทศแล้วก็คลองสายวิทยาคารเนี่ยนะครับ ให้ความสนับสนุนนะครับแก่ทางโรงเรียนนิคมสงเคราะห์เราตลอดไปเรื่อยๆนะครับนะทางเรียนก็ทางเรียนเรากับคณะบุคลากรครูก็ขอขอบคุณนะครับเป็นอย่างยิ่งนะครับสำหรับ การที่ท่านมาอนุเคราะห์ในครั้งนี้ครับขอบคุณมากครับ
บรรเทาความเดือดร้อนแก่พี่น้องประชาชนชาวคลองน้ำใส เมื่อเวลา สิบสองนาฬิกาของวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ทีมงานข่าวไทยภูมิภาคจังหวัดสระแก้ว ลงพื้นที่ติดตามน้ำที่ไหลมาจากคลองกัมพูชาไทย ให้กับพี่น้องประชาชนในพื้นที่ตำบลคลองน้ำใส อำเภออรัญญประเทศ จังหวัดสระแก้ว โดยมีกำนันธงรบบานเย็น กำนันตำบลคลองน้ำใส เร่งลงพื้นที่ติดตามเปิดทางน้ำไหล และประสานรถแมคโครขุดวางท่อ เพื่อแก้ปัญหาการระบายน้ำล่าช้าให้กับประชาชนในตำบล และพื้นที่ใกล้เคียง เพื่อให้ประชาชนมีน้ำไว้ใช้สำหรับนาข้าวที่แห้งแล้ง และเพื่อการอุปโภคบริโภคในชุมชนต่อไป ภาพข่าวโดย ปฏิวัติเสมาเพชร ผู้สื่อข่าวภูมิภาคจังหวัดสระแก้ว
ท่านสามารถติดตามรับชมข่าวย้อนหลังได้ตามรายละเอียดที่ขึ้นบนหน้าจอนี้นะครับและขอขอบคุณท่านที่ให้เกียรติติดตามรับชมทีวีดาวเทียม สี่สิบสาม ซี แซด Vision ข่าวไทยไร้ออนไลน์นำสมัยสำหรับวันนี้ผมพร้อมทั้งทีมงานลาท่านผู้ชมไปด้วยบรรยากาศของการจับงูที่อำเภอนิคมพัฒนารายงานข่าวด้วยภาษาระยองโดยหัวหน้าศูนย์ข่าวภูมิภาคจังหวัดระยองเดี๋ยวเราไปติดตามชมพร้อมๆกันเลยครับ
เฮิดเฮิดจอมเบิดจอมเบิดจอมเบิดโอ้โห งูเหลือมหรืออะไรเนี่ยทำไมมันยาวใหญ่ขนาดนี้มันหมุดหัวไปไหนมันน่ะงูเหลือมยาวกว่าห้าเมตรอีกอ้าวชาวบ้านนิคมปลวกแดงเขาไปเจองูโอ้โห มันยาวมันใหญ่จริงๆอ่าบริเวณถนนสายหนึ่งสามหนึ่งนิคมปลวกแดง
โอ้ ตัวใหญ่มาก
ก็ชาวบ้านเขายังบอกว่าแถวเนี่ยมันชอบมีงูนะมาเยอะแยะไปหมดเลยบางตัวมันก็โดนรถเหยียบมั่งถ้าชาวบ้านเขาเดินผ่านไปแถวนั้นถ้าเขาเห็นงูเขาก็โทรแจ้งให้เจ้าหน้าที่กู้ภัยสยามระยองเขตอำเภอนิคมพัฒนาเขาก็มาช่วยกันจับแต่วันนี้ทำไมมันกลายเป็นเคอรี่มาจับงูซะหายล่ะทีเนี้ยเอายังไงกันท่านผู้ชมเคอรี่เนี่ยเขาไม่ได้แค่ส่งของนะแต่เขามาจับงูด้วยเอ๊ะหรือว่าเคอรี่เขาจะทำของหล่นก็คงไม่ใช่แน่ยาวขนาดนี้คงไม่มีใครจะส่งเคอรี่แน่เอาบางคนก็ว่างูใหญ่ขนาดนี้น่าจะเป็นงูเจ้าที่หรือเปล่าก็ดูเอาเองท่านอาจจะออกมาแผ่บารมีก็ไปดูกันว่ามันคดเป็นอะไรกันยังไงตามความเชื่อของนักเสี่ยงโชคก็ว่ากันไปก็ไปตีกันเองแล้วกันแต่อย่างน้อยๆก็อย่าไปตีเขาแล้วกันเพราะว่าเขางูเจ้าที่จบข่าว
โอ้ไหมโอ้ช่วยยกโอ้
ทีวีดาวเทียม ซี แซด Vision ข่าวไทยไลฟ์ออนไลน์ ข่าวนําสมัย จริงใจ ใกล้ชิด มิตรมวลชน